กุ้งสดๆครับ ผักกาด เพื่อพี่เพื่อน้องครับ มาแซ่บๆเหมือนกันเลยครับเด้อ อืม ส้มตำกุ้งสดครับพี่น้อง กับ หนึ่งหอยแมงภู่ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ มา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  สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบพ้อผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง ส่วนพี่ส่วนน้องกินส้มตำกุ้งสดครับแล้วก็หอยแมงภู่นึ่ง ผักก็มีผักกาดกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮา มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเลยครับเด้อ กุ้งสดๆครับ ผักกาด ส้มตำเผ็ดๆ หอยแมงภู่หนึ่งครับ อืม อยู่ในห้องเช่าพี่น้อง เสียงก็สิดังแน่ กุ้งสดๆครับ อืม อืม เพื่อพี่เพื่อน้องครับ มาแซ่บๆเหมือนกันเลยครับเด้อ อืม กุ้งสดๆพี่น้อง อืม เผ็ดพี่น้องเผ็ด อืม กุ้งสดๆพี่น้อง อืม